ครับคือจากประสบการณ์ในช่วง ม็อบที่ผ่านมานะครับผมในฐานะคนกรุงเทพเนี่ยก็ ตอนแรกๆก็เป็นคนชั้นกลางก็ ไม่เข้าใจว่าเขามาทำไมกันแล้วก็แต่วันดีคืนดีผมก็อยากเข้าใจผมก็ลงไปเดินแถวๆนี้นะครับอยู่ใกล้ๆหอศิลป์เองแล้วก็ได้เข้าใจว่าในกลุ่มคนเสื้อแดงเองเนี่ยก็มีความหลากหลายทางความเห็นเยอะมากไม่ได้มาด้วยจุดประสงค์เดียวใดๆทีนี้ก็เลยอยากถามท่านนายกกลับว่าการตั้งคณะกรรมการเหล่านี้เนี่ย แม้กระทั่งคนเสื้อแดงเองเขาก็มีความเห็นที่ต่างกันอาจจะต้องมีคนเสนอที่เป็นตัวแทนของคนเสื้อแดงเองตั้งเยอะแล้วแต่ว่าแน่นอนว่าประเทศไทยก็ไม่ได้มีแค่สองสีใดหนึ่งนะครับแต่ว่ามีกลุ่มอื่นๆอีกมากมายเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแทนของเสียงของคนทั่วไปทั้งประเทศจริงๆ
คือ <coughs> ผมก็เรียนว่าบุคคลที่ผมได้เชิญมานะครับหรือว่าที่ภาคประชาชนก็ขอให้ผมไปเชิญมาเนี่ย ทุกท่านเนี่ยผมคิดว่ามีใจที่จะทำงานให้กับทุกคน นะไม่ได้มีความคิดในการที่จะไปเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูอะไรกับใคร นะครับแล้วประเด็นในการแก้ไขเนี่ยเราไม่แยกหรอกครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าคนที่เดือดร้อนจากปัญหาหนี้สิน
ครับ
นะฮะคนเป็นหนี้เนี่ย จะมีความเชื่อทางการเมืองหรืออะไรเราก็ต้องแก้เขาหมดแล้วก็แก้ในลักษณะที่เป็นมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันหรือมาตรฐานเดียวกันนะฮะขึ้นอยู่กับสภาพ ของปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นที่ทำกินก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับหรือสมมุติว่าเราบอกว่าความเป็นธรรมในเรื่องของโครงสร้าง <coughs> ภาษีเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้นะฮะรัฐบาลอยากจะทำภาษีทรัพย์สินแต่อาจจะยังไม่พอในการที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมเนี่ยคือประเด็นเหล่านี้มันไม่ได้มีการไปเลือกอยู่แล้วว่าอ๋อถ้าคุณเป็นคนที่มีความคิดเห็นทางการเมืองอย่างนี้คุณจะไม่ได้ความช่วยเหลือมันไม่มีนั้นเบื้องต้นเนี่ยโจทย์ที่มันตั้งเนี่ยมันเป็นคำตอบสำหรับทุกคนอยู่แล้วแต่แน่นอนนะครับ
อืม
เวลานี้สังคมเราเนี่ย ทั้งสังคมเนี่ยความที่มันมีความแตกแยกกันค่อนข้างที่จะลึกมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเอ่ยชื่อคนนั้นคนนี้มาก็มีข้อสงสัยมีความหวาดระแวงผมก็บอกว่าหนึ่งเนี่ยเราต้องให้คนเหล่านี้ทำงาน
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าการทำงานของกรรมการชุดต่างๆทำไปสัก2 เดือน3 เดือนเห็นได้ชัดว่าเอ๊ะไม่สนใจความทุกข์ร้อนของคนกลุ่มนี้เนี่ยมันก็ จะชัดเจนออกมาเองว่าต้องแก้ไขแล้วนะแต่ว่าถ้าหากว่าเขาทำงานและเขาพยายามจะแก้ไขเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยทุกฝ่ายควรที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะคือทางการเมืองเนี่ยผมเข้าใจนะเวลานี้ที่จะวิจารณ์แรงที่สุดก็จะมา
อืม
จากฝ่ายผู้นำ
ครับ
นะฮะหรือแกนนำมากกว่าซึ่งก็เป็นธรรมดาเขาอาจจะยังมีความโกรธเคืองมีความ รู้สึกที่เป็นลบอยู่นะครับแต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มาแก้ปัญหาปรองดองกับคนกลุ่มเล็กๆนะครับเรากำลังจะทำ ในเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับคนทุกคน
ครับ
นะครับไม่ว่าเขาจะมีความคิดเห็นทางการเมืองยังไง
แต่นอกจากความเห็นของนักวิชาการเหล่านี้คณะกรรมการเหล่านี้เนี่ยความเห็นของคนทั่วไปก็จะมีการรวบรวมด้วยนะครับผ่านทางสื่อต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆหลักแล้วเนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้คนเหล่านี้เป็นคนที่มากำหนดโจทย์เลย
ครับ
นะฮะรัฐบาลก็ไม่เข้าไปครอบงำ
แล้วจะมีการสร้างสมดุลระหว่างความเห็นของคนทั่วไปกับความเห็นของคนที่เป็นคณะกรรมการต่างๆยังไงบ้างครับ
ผมว่าหลักเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่าในเชิงความต้องการ ความเดือดร้อน นะความทุกข์เนี่ย มันต้องฟังจากประชาชนนะครับเอาละผมคุณหรือนักวิชาการเนี่ยอาจจะรู้หรือคิดมีความคิดของตัวเองแต่ดีที่สุดคือให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมโดยตรงซึ่งเราทำหลายวิธีนะฮะอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่า มีการไปสำรวจความคิดเห็นนะโดยสำนักงานสถิติแล้วก็จะมีสำนักสำรวจความคิดเห็นต่างๆมาช่วยอีกนะเราจะมีศูนย์ที่รับเรื่องราวใช่ไหมครับเป็นโทรศัพท์เป็นสำนักงานนะครับเราจะมีการไปจัดเป็นลักษณะของการทำสมัชชาสัมมนาตามพื้นที่ต่างๆนะเพราะตอนนี้ผมเองก็จะเดินสายนะครับร่วมกับทุกภาคส่วนนะเช่นท้องถิ่นเขาก็จะจัดเวทีของเขา
ครับ
มหาวิทยาลัยก็จะจัดเวทีของเขาเนี่ยผมก็จะเริ่มเข้าไปร่วมในสิ่งเหล่านี้นั้นความทุกข์ร้อนต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมาจากประชาชนแต่ว่าสิ่งที่เราได้จากทางวิชาการเนี่ยก็คือ ปัญญา
อืมครับ
ความคิดประสบการณ์นะฮะในการที่จะบอกว่าเอาละเมื่อปัญหาเป็นอย่างนี้เนี่ยทางออกมันมี1 2 3 4 5ทางที่1เป็นยังไงทางที่ 2 เป็นยังไงก็เป็นทางเลือกมาแล้วก็อาจจะมีข้อยุติแล้วก็ถึงสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาบอกว่าต้องมาใช้อำนาจรัฐ
ก็เป็นทางเลือกให้ท่านนายก ครับ
ใช่ไหมคือรู้วิธีแก้เสร็จปรากฏว่าคนมีอำนาจแก้เนี่ยยังเป็นหน่วยราชการอยู่เขาก็จะส่งมาที่รัฐบาลรัฐบาลก็จะดำเนินการครับ
แต่ ถ้าผมลองถามท่านนายกอย่างนี้ดูครับคิดว่าการปฏิรูปเนี่ยคำว่าปฏิรูปอาจจะแน่นอนท่านนายกเป็นรัฐบาลก็ต้องพูดถึงเรื่องการปฏิรูปเรื่องการเมืองนะครับมีการระดมความเห็นในการทำนโยบายต่างๆ แต่จริงๆปัญหาของประเทศนี้จริงๆก็ไม่ได้อยู่แค่ที่เรื่องการเมืองอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเรื่องคำถามเนี่ยครับ ท่านนายกคิดว่ารัฐแก้ได้ทุกปัญหาจริงๆหรือเปล่าครับเพราะ
ไม่ฮะไม่หนึ่งเนี่ยเราคงไม่บอกว่ารัฐไปแก้ทุกปัญหานะฮะผมพูดสองแง่มุมแง่มุมหนึ่งคือบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับรัฐก็ได้
ครับ ครับ
นะตอนนี้ผมคุยกับภาคธุรกิจผมบอกอย่างปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ยภาคธุรกิจเองเนี่ยต้องไปแก้ยังมีความรู้สึกความเหลื่อมล้ำระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
ครับ
นะครับระหว่างธุรกิจขนาดใหญ่กับธุรกิจขนาดเล็กระหว่างอุตสาหกรรมกับชุมชนเหมือนกับที่เกิดขึ้นที่มาบตาพุด
ครับ
นะครับประเด็นอย่างเนี้ยมันไม่ใช่เฉพาะภาครัฐที่จะไปแก้ได้นะครับ ข้อที่2เนี่ย บางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นเราพูดถึงว่าอยากให้คนของเราเนี่ยมีสวัสดิการมีความมั่นคงผมก็ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องที่ว่าจะให้รัฐเนี่ยไปทำทั้งหมด
ครับ
ไม่ใช่นะครับเพราะว่าระบบสวัสดิการเนี่ยพอรัฐแบกรับทั้งหมดเนี่ยหลายประเทศก็เห็นแล้วอยู่ไม่ได้ต้องเก็บภาษีสูงมากหรือว่าในที่สุดก็หาสตังค์มาไม่ได้ก็ต้องมีระบบของการมีส่วนร่วม
ครับ
นะอย่างเช่นที่รัฐบาลทำเรื่องสวัสดิการชุมชน
สวัสดิการการเงินชุมชนพวกนี้
นะฮะหรือว่า การที่ชุมชนเองต้องมาจัดการอย่างที่ผมพูดเรื่องที่ทำกินโฉนดชุมชนเนี่ยรัฐบาลเข้าไปแก้เองไม่ได้นะ
ครับ
ชาวบ้านต้องรวมตัวกันก่อนมีเป็นชุมชนขึ้นมาที่จะสามารถบริหารในเรื่องของการใช้ที่ทำกินต่างๆ
แต่ในทางหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเรายังมีอุดมคติหรือว่าค่านิยมว่ารัฐบาลแก้ได้ทุกเรื่องอยู่หรือเปล่าจึงได้เกิดวิกฤตเหล่านี้
นั่นก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งนะครับเป็นปัญหาส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าเราก้าวพ้นได้ก็จะดีนะเพราะว่าพอคิดอย่างนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือว่าทุกคนก็เลยคิดว่า
ครับ ต้องอยากให้รัฐบาลเป็นใคร
มาเรียกร้องนะและสองก็มาแย่งชิงกันเพราะคิดว่าใครได้อำนาจรัฐไปแล้วเนี่ยจะชี้เป็นชี้ตายแก้ไขต่างๆในทุกเรื่อง
เรียกร้อง ครับ
นะผมคิดว่ากระบวนการที่ทำอยู่ทั้งหมดเนี่ย น่าจะเป็นตัวสะท้อนให้ประชาชนได้ตระหนักในที่สุดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่รัฐบาลนะภาคธุรกิจภาคประชาสังคมภาควิชาการนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะมีส่วนร่วมได้เยอะผมก็ยังมีความคาดหวังมากนะครับว่าเที่ยวนี้เนี่ยเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยจะมีส่วนร่วมหลายๆทางเพราะผมเห็นความตื่นตัวที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์ด้วย
อืมครับ ครับผม
นะครับหนึ่งอาจจะไปทำหน้าที่เหมือนกับเป็นอาสาลงไปในการที่จะสำรวจประสานงานนะครับหรือแม้กระทั่งการรวบรวมประมวล ข้อมูลความคิดต่างๆด้วย
แล้ว นอกจากกระแสวิจารณ์ต่างๆแล้วเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่าสังคมไทยเนี่ยบางครั้งมองคนรอบตัวเนี่ยท่านนายกก็คงรู้สึกมากก็คือมีคนวิจารณ์เยอะแต่คนทำน้อย
ครับ
ฐานะที่คนเป็นอยู่ตรงกลางรัฐบาลอย่างเงี้ยครับผม มีคนประชาชนที่นอกจากวิจารณ์แล้วเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือในการแก้ปัญหาเยอะไหมครับ
มีฮะมีครับเที่ยวนี้เนี่ยผมต้องเรียนว่า เห็นได้ชัดนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะฮะซึ่งความจริงเนี่ยท่านก็รู้ว่าถ้าท่านมาทำงานต่างๆที่กำลังจะทำเนี่ยมีแรงกดดันเยอะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็มากนะครับขนาดผมเชิญท่านเสร็จนักข่าวถามผมว่าจะพาท่านมาเสียคนตอนแก่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมก็ต้องขอบคุณว่าท่านเหล่านี้เนี่ย ตั้งใจมาทำงานนี้เนี่ยเพื่อลูกหลานนะฮะเพื่ออนาคตของประเทศนะครับและก็อย่างที่ผมบอกก็คือว่ามีอาสาสมัคร นะที่อยากจะเข้ามาเยอะมีการสอบถามเข้ามาเยอะจากผ่านทางภาคธุรกิจบ้างเข้ามาโดยตรงบ้างบอกว่าเขาทำอะไรได้บ้างผมว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าต่อไปนี้เนี่ยการที่เราจะฟื้นฟูความมีจิตอาสาของคนเนี่ยก็น่าจะทำให้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าแรงเสียดทานต้องมี
ครับ
นะเป็นธรรมชาติครับ
แล้วเมื่อกี้ท่านนายกพูดถึงคนรุ่นใหม่แล้วก็ได้ยินว่าวันก่อนพูดถึงคนรุ่นนี้ว่า Generation R หรือว่า Reform นะครับคิดยังไงคนรุ่นนี้ครับแล้วก็การเอาโซเชียลมีเดียหรือว่าอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการระดมความเห็นทางการเมืองเนี่ยมีความเป็นไปได้ยังไงบ้าง
ผมว่า เราคงได้ยินการวิพากษ์วิจารณ์คนรุ่นใหม่มาพอสมควร
มีแต่คนด่าฮะเด็กสมัยนี้
สมัยนี้ว่าไม่ได้สนใจอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เคยพูดมาตลอดนะความจริงแก้ต่างให้มาตลอด
ครับ
ว่าคนแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็เติบโตมาในสภาวะแวดล้อมที่มันไม่เหมือนอดีต นะแล้วก็ยุคนี้ก็เป็นยุคที่มีการแข่งขันมากอะไรมากก็มีแรงกดดันในเรื่องของการที่จะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของอาชีพในเรื่องของอะไรนะแล้วก็ขณะเดียวกันก็ความเจริญทางวัตถุเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียที่นำมากับเด็กเยาวชนแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า อย่างยกตัวอย่างการใช้เครือข่ายทางสังคมทางอินเทอร์เน็ตนะที่เรียกโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นชัดเจนแล้วเดี๋ยวนี้มีกลุ่มที่เขา ไม่ได้รู้จักกันเลยอยู่ดีๆก็รวมตัวกันมาทำสิ่งดีๆนะครับเห็นไหมครับว่าตอนที่เหตุการณ์สงบลง หรือมีการเลิกการชุมนุมก็มีการระดมคนบอกว่าเอ๊ะมาฟื้นฟูพื้นที่กันไหมคนก็ออกมาไม่ได้รู้จักกัน ส่วนตัวแต่รู้จักกันผ่านเครือข่ายเหล่านี้ก็ออกมาเห็นการรายงาน ข่าวไปยังต่างประเทศและเห็นว่ากระทบภาพลักษณ์เขาก็ไปช่วยกันว่าทำยังไงจะช่วยเข้าไปชี้แจงให้ชาวต่างประเทศเนี่ยเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับและผมคิดว่าจะมีในลักษณะนี้มากยิ่งขึ้นนะครับโครงการต่างๆที่จะมีการไปทำโดยหน่วยงานไหนก็ตามผมก็ได้ย้ำว่าขอให้ใช้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เป็นประโยชน์
ท่านนายกน่าจะเห็นด้วยถ้าบอกว่าการปฏิรูปคือการสร้างสังคมที่ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลก็ไปต่อข้างหน้าได้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับผมไม่มาผูกติดและผมยืนยันเลยนะครับงานนี้เนี่ยผมและรัฐบาลไม่ต้องการเป็นเจ้าของ
ครับ
ผมต้องการให้คนไทยทั้งประเทศเป็นเจ้าของและมันจะได้เดินได้เพราะผมรู้ว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะเหมือนกับที่ผมเข้ามาแล้วผมมารับปัญหาเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะมันก็จะมีปัญหาเหล่านี้ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ภายในอายุของรัฐบาลชุดนี้ถ้าเราคิดกันแต่ในมุมเลยว่าใครจะมาทำใครจะมาเป็นเจ้าของใครจะมาชี้ใครจะมาสั่งเนี่ยมันไม่จบ นะครับวันนี้เราต้องหากระบวนการที่มันสามารถที่จะเดินหน้าต่อเนื่องได้คนไทยทุกคนเป็นเจ้าของและผมคิดว่าอย่างนี้ปัญหาจะแก้ได้
แต่แน่นอนว่าแรงเสียดทานต้องมีอย่างที่ท่านบอกแล้ว
มีครับ มีครับ
ท่านคิดจะจัดการกับแรงเสียดทานนี้ยังไงครับเพราะว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยแน่นอนอยู่แล้ว
คือ ผมถือว่าอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องปกติที่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตำหนิ นะครับแล้วก็มีคนหวาดระแวงมีคนมองนะฮะในทางใดก็ตาม
ผมจำได้ก่อนท่านเป็นนายกนี่มีแต่คนชื่นชอบนะฮะตอนนี้
ไม่จริงนะครับไม่จริง
<laughs> อ๋อ